น้ำลด ยางตาย สี่โรคเข้าทำลาย แก้แบบนี้ค่ะ หลังน้ำลดนะคะ เราจะเห็นว่าสภาพ อากาศรอบสวนยางของเราเนี่ยยังชื้นอยู่ ก็เลยทำให้เชื้อราต่างๆ เข้าทำลายต้นยางเรานะคะ โรคแรกที่เราเจอก็คือโรคใบร่วงค่ะ นี่ค่ะตอนนี้โรคระบาดมากเลยค่ะ เพราะหลังจากฝนตกหนัก เจอโรคใบร่วงที่เกิดจากโรคไฟทอปธอรานะคะ รู้ได้ไงคะว่าเป็นไฟทอปธอรา อันแรกก็คือเราไปดูที่พื้นดินนะคะ ใบที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ย จะเป็นสีเขียวอยู่ แต่ก้านใบจะเป็นรอยช้ำสีดำนะคะ สีน้ำตาลออกสีดำ ตรงนี้ค่ะ เกิดจากไฟทอปธอรา แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ฝักยางก็จะร่วงลงมาด้วยค่ะ อันนี้ก็ทำให้เราขาดเมล็ดยางที่จะไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ทีนี้ผลเสียของโรคใบร่วงก็คือ พอเกิดใบร่วงขึ้นมา ก็ขาด ใบที่มาสร้างอาหาร เพราะใบมีหน้าที่สร้างอาหาร พอสร้างอาหารเสร็จแล้ว เขาจะลำเลียงมาสู่ต้น แล้วก็ต้นก็มาเก็บที่ต้น ต้นก็จะเอาอาหารตรงนี้ค่ะ ไปสร้างน้ำยาง ทีนี้พอขาดอาหาร ทำอย่างไรคะ น้ำยางก็ลดสิคะ ผลผลิตก็ลดลง นี่ค่ะ ตรงนี้จะต้องระวังเลยค่ะ พอหลังจากใบร่วงแล้ว เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ทีนี้ไอ้ครั้นจะไปใส่ปุ๋ย ก็คือสภาพผิดปกติก็คือ น้ำยังปริ่มๆอยู่ บางสวนดินยังไม่แห้งค่ะ ยังใส่ปุ๋ยไม่ได้ เพราะถ้าไปใส่ปุ๋ยเลยเนี่ย ก็จะทำให้ ต้นยางตายได้ เนื่องจากอะไรคะ ก็เนื่องจากที่ว่า ต้นยางจะเป็นการเพิ่มให้ต้นยางขาด ก๊าซออกซิเจนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าพอใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์ตัวดี ก็จะแย่งก๊าซออกซิเจนจากต้นยาง ก็ทำให้ต้นยางขาด ต้นยางตายได้ค่ะ นี่แหละค่ะ การจะใส่ปุ๋ยหลังน้ำท่วม จะต้องรอให้ยางแห้ง ให้ดินแห้งก่อนนะคะ ให้ดินแห้ง แล้วเราค่อยไปใส่ปุ๋ย อันนั้นได้ค่ะ แต่ถ้ายังปริ่มๆน้ำอย่าเพิ่งใส่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรคไฟทอปธอรานะคะ และอันที่สองก็คือ โรคเส้นดำค่ะ โรคเส้นดำก็คือเกิดจากไฟทอปธอรานั่นแหละค่ะ เขาก็เกิดจาก น้ำฝนนะที่ชะล้างใบแล้วก็ ฝักที่เป็นเชื้อราลงมาค่ะ ที่หน้ายาง อันนี้จะเกิด ตรงเหนือรอยกรีดนะคะ ก็จะเป็นเส้นดำๆนะคะ แล้วก็พอเราถ้าเป็นน้อยๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอเป็นมากเราไปเฉือนเปลือกดูนะคะ จะเห็นเส้นสีน้ำสีดำนะคะ สีดำบางทีมีน้ำยางออกมา เปลือกจะเป็นรอยแตกปริออกมาค่ะ แล้วก็มีน้ำยางปูดโปนออกมา นี่แหละค่ะ คืออาการของโรคเส้นดำนะคะ ทีนี้โรคเส้นดำ ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ มันจะแพร่กระจายไปตรงเนื้อไม้นะคะ ก็จะทำให้ต้นยางเสียหายมาก เพราะว่าถ้าเขาเข้าไปทำลาย ท่อน้ำท่อน้ำเมื่อไหร่ นะคะ อันตรายทำให้ใบร่วงแล้วก็ตายได้นะคะ ตรงนี้ วิธีการแก้ไขง่ายมาก ก็ใช้สารเมทาแล็กซิลหรือ อาร์ เอ ค่ะ ใช้น้อยมากค่ะ แค่สิบกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็ทาที่หน้ายาง ทาไปเถอะค่ะ ทาทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งนะคะ ติดต่อกันสี่ครั้ง อันนี้ก็ช่วยให้หายได้ และเราก็หยุดกรีดไปก่อนค่ะ หยุดการแพร่เชื้อโรคจากต้นนี้ไปสู่ต้นอื่น ต้นที่ไม่เป็น เราก็ยังพอกรีดได้ แต่ถ้าต้นที่เป็นแล้วอย่าไปกรีดนะคะ ทีนี้เพื่อนๆถามมาว่า ใช้ปูนแดงทาได้ไหม ถ้าเป็นน้อยๆอาจจะได้ เพราะปูนแดงเขามีมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ฤทธิ์เป็นด่าง อันนี้ก็อาจจะช่วยฆ่าเชื้อราได้ เพราะเชื้อราจะอยู่ในสภาพที่เป็นกรดหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไป ไปฆ่ากันได้ แต่ว่าถ้าเป็น เป็นเยอะ ไม่ทันการค่ะ ใช้สารเคมีดีกว่าค่ะ อย่าไป อย่าไปใจเย็นเลยค่ะ เหมือนเหมือนคนไข้ที่อาการหนักนะคะ เรามัวแต่ไปช้าเอิดอาดเอิดอาด ต้นยางเราตายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ แล้วก็ โรคที่สามคือโรค เปลือกเน่า เปลือกเน่าก็จะเป็นรอยเน่า ตรงที่ เปลือกงอกใหม่นะคะ ที่เรากรีดไปแล้วเหนือรอยกรีดเดิมนะคะ มันจะเน่าออกมา ความต่างกันก็คือถ้าเป็นโรคเส้นดำพอเราไปเฉือนเปลือกเราจะเห็น เส้นเส้นดำนะคะ มันจะขยายไปเรื่อย แต่ถ้าเปลือกเน่าจะเป็นเฉพาะจุดนะคะ เราเฉือนก็จะเป็นเฉพาะตรงนั้น อันนี้ก็คือแก้ไขง่ายค่ะ เราก็ใช้วิธีการ ทาสารเหมือนกันค่ะ ใช้เบโนมิลกับเมทาเล็กซิล เห็นไหมคะ ถ้าเราจำไม่ได้จำเมทาเล็กซิลให้ได้ก็พอ แต่เปลือกไอ้ แล้วเราก็มาทาหน้าที่ ที่ต้นยางที่แสดงเปลือกเน่านะคะ อันนี้ก็ทุกสัปดาห์ติดต่อกันสี่สัปดาห์ก็จะช่วยให้หายได้ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีการง่ายๆตรงนี้ ถ้าเรารู้นะคะ เราสามารถที่จะป้องกันได้ควบคุมไม่ให้โรคแพร่กระจายได้ แต่ถ้าเราไม่รู้สิคะ บางคนนะคะเขาหยุดกรีดไปเลย หน้าฝนก็ไม่ยอมกรีดยาง ครูพิศมัยไปเจอค่ะ สวนยางทาง ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ แถบ ทางภาคใต้เราเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าหน้าฝนเขาจะไม่กรีดยางเลย ครูพิสมัยถามว่าทำไม เขาบอกว่า กลัวเชื้อเกี่ยวกับเปลือกเน่า หรือว่าโรคเส้นดำแพร่กระจายไปกับต้นอื่น เห็นไหมคะว่า ถ้าเรารู้วิธีป้องกัน พอเริ่มแสดงอาการเราเอาสารเคมีมาทาเลยค่ะ และหลังจากนั้นเราก็กรีดได้ค่ะ อย่าไปหยุดกรีด เพราะว่า ต้นยางเนี่ย ถ้าเรากรีดมันให้น้ำยางดีอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นโรคที่เจอในช่วงที่ ที่แหล่งน้ำน้ำลดนะคะ และอย่าลืมว่า อากาศทำให้อากาศถ่ายเท อย่าลืมกำจัดวัชพืช หรือว่าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ต่างๆ ที่มันรกมาก รอบสวนยางของเราจะรกมากนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะไปที่จะไป ไปทำให้เขาโปร่งโล่งสบายได้นะคะ และโรคสุดท้ายคือโรคอะไรปะคะ ก็คือโรคเปลือกแห้งค่ะ โรคเปลือกแห้งเนี่ย จะเกิดจากการที่ว่าในช่วงที่น้ำท่วม ต้นยางไอ้หลังจากน้ำแห้งแล้วนะคะ ยางยังนิ่มอยู่ เราเข้าไปกรีดยางค่ะ บางคนบอกว่าน้ำท่วมตั้งติดต่อกันเป็นสัปดาห์เป็นครึ่งเดือนแล้วไม่ได้กรีดยาง พลอยน้ำแห้งขอเข้าไปกรีดหน่อย รู้ไหมคะว่าการที่เราไปกรีดตรงนั้นน่ะ เหมือนกับเราไปทำร้ายต้นยางนะคะ ต้นยางเราเนี่ยยังอาการเหมือนคนไข้ที่เพิ่งฟื้นตัวนะคะ ยังอ่อนแออยู่ แต่ทีนี้ พอเราไปกรีดยาง เท่ากับเราไปเพิ่ม ไปทำให้ต้นยางเขาอ่อนแอมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลยทำให้ต้นยางเขาเกิดอาการเปลือกแห้งได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่คนถามมาว่าอาการเปลือกแห้งมัน มันไม่ใช่เชื้อโรคค่ะ แต่เป็นการกระทำของเราเนี่ยค่ะ ที่จะทำให้ต้นยางเปลือกแห้งได้ ไม่ว่าจะเป็นการกรีดที การใช้สารเคมีเร่งน้ำยาง การกรีดผ่าแล้ง หรือว่าการกรีด ที่ต้นยางยังน้ำยังไม่แห้งมากนะคะ น้ำลดยังไม่แห้งมากแล้วกรีดนะคะ ต้นยางยังขาดอากาศหายใจอยู่เลย ยังต้องการออกซิเจน ยังต้องการอะไร พอเราไปเหยียบย่ำ เราไปทำลายรากยาง รากยางนะคะ มันเขาเน่านะคะ เราไปเหยียบย่ำเขาเน่า อันนี้ก็นั่นแหละค่ะ เป็นการที่ทำร้ายต้นยางเรานะคะ เพราะฉะนั้นหยุดได้เลยค่ะ ไม่งั้นคุณจะเจอสีโรคนะคะ สีโรคจะถามหาเลย จู่โจมทันทีเลย ก็คือโรคใบร่วงไฟทอปธอร่า อันที่สองคือโรคเส้นดำ อันที่สามโรคเปลือกเน่า อันที่สี่โรคเปลือกแห้งค่ะ หยุดเลยนะคะ หยุดกรีดยาง รอดูสักพักก่อน ให้ต้นยางอาการดีก่อน เราค่อยมากรีดนะคะ ให้ดินแห้งให้สนิทก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าดินลื่นๆไปกรีดยาง และระวังด้วยค่ะ คุณอันตรายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลื่นล้ม คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ